เรามากันที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้เราจะมางานวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรก
และตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงสนามบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะคะ ที่แห่งนี้ค่ะเคยเป็นสนามแข่งรถนะคะ แต่วันพรุ่งนี้ค่ะจะเป็นสนามวิ่งนะคะ และตอนนี้รับ bib เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมินิมาราธอน 10 กิโล ตอนนี้บรรยากาศนะคะก็มีนักวิ่งที่เดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็หลากหลายที่นะคะ ก็เดินทางมารับ bib นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันค่ะว่างานวิ่งบุรีรัมย์จะสนุกสนานแค่ไหน
และสำหรับบุรีรัมย์มาราธอนเราก็จะเริ่มต้นวิ่งกันที่นี่ล่ะค่ะ ถือได้ว่าเป็นงานวิ่งที่ปล่อยตัวในสนามแข่งรถ แล้วก็มีเส้นทางรูทวิ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ และครั้งนี้นะคะพลอยไม่ได้มาคนเดียว พลอยมากับเพื่อนๆทีม runactually เดี๋ยวเราไปถามกันดีกว่าค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับสนามวิ่งนี้
โอเค เป็นไงบ้างกับการที่เรามาสนามที่บุรีรัมย์บ้างถามเดียก่อน
เหนื่อยมากครับเป็นตอนผมวิ่งเนี่ยเหนื่อยมาก
เดี๋ยวถามบอกว่าถามเดียถามเดียก่อน
กว่าจะถึงเส้นชัยฮะ เดียวเหรอ
เขายังไม่ได้วิ่งด้วย อย่าเพิ่งเหนื่อยค่ะ ครั้งแรกที่มาที่บุรีรัมย์แล้วก็ครั้งแรกที่มาที่สนามนี้รู้สึกแบบอลังการมาก เหมือนเราไม่ได้มาอยู่ในเมืองไทยอ่ะ
นี
เอาจ่ริงๆนะ
ใหญ่อลัง
มา ใช่อลังการแล้วก็ดูแบบดูเหมือนมีมาตรฐานของสากลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่พรุ่งนี้เราจะได้แบบสตาร์ทที่นี่อ่ะ
คือ จริงแต่ครั้งนี้มี7ชั่วโมง
ค่ะ
จุด cut off 3จุด
อุ้ยน้อย
คือถ้าเกิดดูตามมาตรฐานแล้วอ่ะก็น่าจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าไม่ประมาทถ้าไม่แบบแดดอะไรเงี้ย
ทำไมต่อแถวกิน
<laughs> ตั้งใจครับผมสู้ต้องผ่านต้องรอดต้องรอด
เย้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดียก็จะวิ่ง 21 โลครั้งแรก
ใช่
ถูกที่ไปทำไม
ทำไมต้องเอาถามหน่อยถามความรู้สึกหน่อยปกติวิ่งแค่10
ก็รู้สึกว่าตอนลงนี่คิดอะไรอยู่อะ <laughs> ไม่หรอก
ไม่ต่างกันเลย42เนี่ยตอนลง
เอาเหรอ ไม่หรอกจริงๆแล้วอยากลอง เพราะว่าเห็นเพื่อนๆน่ะพูดว่าที่เนี่ยเหมือนแบบสนามดีอากาศดี เราก็เลยรู้สึกว่าถ้า 21 โลแรกอ่ะมันก็ควรจะเป็นที่แบบนี้แหละ ลองดูรอดูกันละกันว่าพรุ่งนี้เดียจะสภาพเป็นยังไง แต่คิดว่าน่าจะพอไหวนะคะ คิดว่าไม่น่าจะโดนแบบ cut off ทิ้งหรอกเนาะ
สองจุดนี้สองจุดใช่ไหม
สองจุดค่ะ half เป็นโดน
จุด
cut off สองจุด
ไหวพี่ขายาวพี่ได้เปรียบ
ไหวไหว
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเป็นกำลังใจเชียร์พวกเราด้วยนะคะ ว่าเราจะสามารถทำลายสถิติได้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ปิดท้ายกันไปด้วยชื่อทีมของพวกเรา พวกเราทีม
Run Actually
เช้านี้ที่บุรีรัมย์อากาศค่อนข้างเย็นเลยล่ะค่ะ วัดอุณหภูมิได้ที่ 17 องศาเซลเซียส และแล้วก็ถึงเวลาของการปล่อยตัวกับงานวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนค่ะ สนามบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตได้รับการรับรองจากสมาพันธ์รถยนต์นานาชาติ ว่าเป็นสนามแข่งรถระดับมาตรฐาน FIA เกรด 1 ซึ่งเป็นระดับที่อนุญาตให้ใช้แข่งขันรถ F1 ได้
ตอนนี้ก็ได้เวลาปล่อยตัวจากจุดสตาร์ทแล้วนะคะ อากาศ 17 องศา สบายๆเลย ข้างๆของเราก็ เป็น อัฒจันทร์นะคะชมการแข่งขัน 4 กิโลแรกจะอยู่ในสนามแข่งรถก่อน ตอนนี้เราก็กำลังวิ่งอยู่ที่สนามแข่งรถของบุรีรัมย์นะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะ ที่เราจะมีโอกาสมาวิ่งบนสนามแห่งนี้และตอนนี้ประมาณ 6 โมงเช้านะคะ อากาศหนาวมาก 17 องศานักวิ่งหลายคนก็เลยจะต้องใส่เสื้อแขนยาว เดี๋ยวเราดูกันค่ะว่าเส้นทางวันนี้จะมีอะไรบ้างตามเลย
จังหวัดบุรีรัมย์ขึ้นชื่อทั้งเรื่องของทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมถึงสนามบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตแห่งนี้นี่แหละค่ะ ดังนั้นงานวิ่งงานนี้ค่ะก็จะมีเส้นทางที่เราจะต้องผ่านหลากหลายจุดที่เป็นสถานที่สำคัญของบุรีรัมย์จุดสตาร์ทอยู่ที่บุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ที่อยู่ๆเราจะได้มีโอกาสลงไปเหยียบบนสนามประลองความเร็ว มาตรฐานที่สามารถจัดแข่งขัน F1 ได้เลย นักวิ่งสามารถสัมผัสกับทุกโค้งบนสนามได้แบบใกล้ชิด นอกจากตื่นตาตื่นใจในสนามแข่งรถแล้ว เราก็ยังได้พบกับธรรมชาติที่สวยงามด้วยค่ะ สำหรับเส้นทางการวิ่งนะคะ พอเราวิ่งออกไปจากสนามบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเราก็จะได้พบกับวิวธรรมชาติที่สวยงามของท้องนาเรียงรายสองข้างทาง
ตอนนี้เราก็วิ่งออกมาจากสนามบุรีรัมย์ International Circuit แล้วนะคะ เมื่อกี้เราใช้ระยะทางทั้งหมดในนั้นเนี่ยประมาณ 4 กิโล ตอนนี้ วิ่งตัดออกมาจากนอกสนามแล้วถนนเนี่ยปิดการจราจร 100%เลย แล้วก็วิ่งออกมาตรงถนนใหญ่นะคะ นี่เข้าสู่กิโลเมตรที่ 6 แล้ว พระอาทิตย์ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วเพราะว่าเราปล่อยตัวตั้งแต่เช้ามืด 6 โมง พระอาทิตย์ก็ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าอากาศตอนนี้เนี่ย เย็นสบายมาก 10 กว่าองศา ทำให้ เราวิ่งได้เร็วขึ้นนะคะ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
และสำหรับใครที่วิ่งระยะมาราธอนนะคะ ก็จะได้พบกับวิวทิวทัศน์ที่สันเขื่อนห้วยจระเข้มาก รวมถึงเส้นทางที่วิ่งผ่านไปยังบ้านเรือน ร้านค้ากลางเมืองของบุรีรัมย์แล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์ออกมาต้อนรับกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ และขณะที่เราวิ่งอยู่นั่นเองนะคะ เราก็เห็นภาพที่น่ารักน่ารัก มีคุณแม่อุ้มลูกออกมาวิ่งด้วยล่ะค่ะ
ทำไมถึงพาน้องมาวิ่งงานเนี้ยคะ
ก็วิ่งมาราธอนค่ะ
อ๋อ
ตามพ่อมา fun run แล้วก็เพิ่มมาเป็นมินิค่ะ
โอ้ยตอนนี้คือมินิเลย
ปีหน้าเราวางแผน half
แล้วปกติน้องแบบได้เคยอุ้มเราวิ่งอย่างนี้บ่อยไหมคะ
ปีที่แล้ว4งานค่ะ แล้วก็ปีนี้ก็ล่าสุดก็ขอนแก่นมาราธอนค่ะ
โอ้กิโลคะ
10 โลจริงอ่ะชอบอยู่ในเป้มากกว่ารถเข็นค่ะ
10 อ๋อ
นี่รถเข็น <laughs> งวดนี้ได้2 โล
แสดงว่าชอบวิ่งมาตั้งแต่แบบ
ตั้งแต่อยู่ในท้องตามพ่อไปวิ่ง
อยู่ในท้องก็ไปวิ่งแล้ว
พ่อไปวิ่ง
<laughs> พูดถึงสนามนี้สักนิดนึงเป็นไงบ้างกับburirammarathorn ค่ะ
ดูยิ่งใหญ่ดีค่ะชอบ
เออ เยี่ยมเลยนะ
รู้สึกเขาทำงานเต็มที่
จัดงานได้เยี่ยมมากเลย
อืม
ค่ะ รู้สึกว่าการที่ออกมาวิ่ง จริงๆเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยออกกำลังกาย แต่แฟนเป็นคนวิ่ง แล้วก็ชวนวิ่งแล้วรู้สึกว่าร่างกายมันแข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วเรามีแรงต่อสู้กับลูก <laughs> ที่จะเลี้ยงลูกที่วิ่ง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 
<laughs>
<laughs> แล้วก็เดินได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อสุขภาพด้วย แล้วก็เพิ่มเติมก็คือน้ำหนักลดหุ่นลด
ค่ะ อ่าคุณแม่น้ำหนักลดเลยนะคะ
หุ่นลดจริงๆค่ะ อันนี้ confirm
อืมนะก็เป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำกับลูกเราได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะถึงจะเป็นแม่ให้นมก็ยังออกกำลังกายได้
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ อ่าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอค่ะ <laughs> งงเลย
ด้วยเสียงเชียร์และความอบอุ่นของชาวบุรีรัมย์นะคะ ก็ทำให้นักวิ่งมีพลังฮึดขึ้นมา ส่วนอากาศของที่นี่ดีมากเลยค่ะ ไม่มีฝุ่น หรือว่าควันพิษจากรถ เพราะว่าเขามีการปิดการจราจร 100% ตลอดระยะทางการวิ่ง
ตอนนี้เราวิ่งมาถึงสนาม iMobile Stadium นะคะ อยู่ด้านหลังของพลอยนะคะ ก็อีกแป๊บหนึ่งเราจะวิ่งเข้าเส้นชัยแล้ว ตอนนี้เกือบครบ 10 กิโล น่าจะตัดหัวมุมปุ๊บ แล้วก็เข้าถึงเส้นชัยเลย ก็เป็นสนามฟุตบอลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ด้านหลังของเรา อีก 500 เมตรสุดท้ายเข้าเส้นชัยแล้วนะคะ ไอวายสเตเดียม ตอนเย็นเขามีแข่งบอลที่นี่ แต่ว่าเราวิ่งเข้าเส้นชัยกันก่อน ไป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 
สำหรับงานวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนค่ะ ถือได้ว่าเป็นงานวิ่งที่มีเงินรางวัลสูงที่สุดในประเทศไทย รวมแล้วทั้งหมดมากถึง 6,130,000 บาท และก็ยังมีรางวัลทำลายสถิติโลกนะคะสำหรับนักวิ่งมาราธอน ใครที่สามารถวิ่งได้ต่ำกว่า 2 ชั่วโมง 2.57 วินาที รับเงิน 3 ล้านไปเลย และผลการแข่งขันค่ะ ปรากฏแชมป์ของบุรีรัมย์มาราธอนตกเป็นของคอสมาร์ทมูดูกูคีวายอดนักวิ่งจากเคนยาที่เข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยเวลา 2 ชั่วโมง 17 นาที แต่ไม่สามารถทำลายสถิติโลกได้ค่ะ และสำหรับงานวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนนะคะ มีการปิดการจราจร 100% รวมทั้งความตรงเวลาในการปล่อยตัว มีจุดบริการน้ำดื่มอย่างครบถ้วน รวมถึงยังมีห้องน้ำที่สะอาด ระบบการจัดการที่ดี เหรียญที่ระลึกสวยๆ และแน่นอนว่าความอบอุ่นจากกองเชียร์เจ้าบ้านที่ออกมาต้อนรับอย่างคึกคัก จนเราต้องยกให้งานวิ่งburirammarathorn เป็นงานวิ่งที่ดีที่สุดแห่งปีเลยล่ะค่ะ